สวัสดีค่ะ พบกับ บีโมจิจาก Lollipop Crochet ค่ะ วันนี้เรามาถักหมวกโครเชต์ด้วยลายถักที่ดูคล้ายงานนิตติ้งกันนะคะ ลายถักนี้นิยมใช้ถักเป็นลายริมของชิ้นงานค่ะ เช่นชายแขนเสื้อ ข้อมือของถุงมือค่ะ ไหมพรมที่ใช้สาธิตในวันนี้เป็นไหมพรม 3 ply เส้นโตนะคะ กับเข็มโครเชต์เบอร์ 10/0 ค่ะ ชิ้นงานนี้ถักด้วยลายถักเพียง 3 ลาย คือโซ่ควักธรรมดาและเลื่อนห่วงค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำปมไหมสำหรับเริ่มต้นงานนะคะ ด้วยการเอาเข็มไว้ด้านหลังไหมพรมตวัดเข็มขึ้นค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านห่วง ดึงให้เกิดปมไหมค่ะ แล้วเราก็จะถักโซ่เป็นโซ่ฐานนะคะ วิธีการถักโซ่คือเอาเข็มไว้ด้านหน้าไหมพรมแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ ก็จะได้โซ่ที่ 1 เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มนะคะ ได้โซ่ที่ 2 ค่ะ เกี่ยวไหมผ่านห่วง โซ่ที่ 3 โซ่ที่ 4 จำนวนโซ่ที่ถักนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความสูงของหมวกที่เราต้องการค่ะ โดยที่บีจะถักนี้นะคะ เป็นหมวกสำหรับผู้ใหญ่ไซส์ S ค่ะ ความสูงของหมวกตามตารางแนะนำนี้เท่ากับ 8.25 นิ้ว ซึ่งเป็นความสูงที่วัดถึงติ่งหูค่ะ แต่บีต้องการให้หมวกยาวอีก 2 นิ้วสำหรับพับขึ้นเป็นขอบหมวก ดังนั้นความยาวของหมวกที่บีต้องการก็จะเท่ากับ 8.25 บวก 2 เท่ากับ 10.25 นิ้วค่ะ หลังจากที่ถักโซ่นะคะ จนได้ความยาวเท่ากับความสูงของหมวกที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มถักแถวที่ 1 ค่ะ ด้วยการถักลาย X หรือลายคอทอนะคะ ลงในโซ่ที่ 2 จากเข็มค่ะ โดยจะไม่นับห่วงบนเข็มนะคะ โซ่ที่ 2 ก็จะเป็นโซ่นี้ค่ะ โดยจะแทงเข็มใต้ห่วงหลังค่ะ ก็จะเป็นห่วงที่อยู่ไกลเราออกไปนะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นค่ะ ได้2ห่วงบนเข็ม เกี่ยวไหมผ่านทั้ง2ห่วง ก็จะได้ X ที่ 1 นะคะ แทงเข็มในโซ่ถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็ม X ที่ 2 แทงเข็มในโซ่ถัดไป เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็ม แล้วก็ทำแบบนี้ไปตลอดทุกโซ่เลยค่ะ ต่อไปแถวที่2นะคะ พลิกกลับงานค่ะ จากนั้นก็จะถัก เลื่อนห่วงนะคะ ลงในทุกหลักเลย วิธีการถักลายเลื่อนห่วงก็คือแทงเข็มในหลักแรกนะคะ แทงเข็มใต้ไหมพรม2เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักแรกนะคะ มาผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะได้เลื่อนห่วงที่1นะคะ แทงเข็มในหลักถัดไปค่ะ มองจากด้านบนจะเป็นแทงเข็มใต้ไหม2เส้นนะคะ เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดนะคะ แทงเข็มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดค่ะ แล้วเราก็จะถักลายเลื่อนห่วงไปตลอดทั้งแถวค่ะ แทงเข็มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมผ่านหลักนั้นแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็ม ต่อไปนะคะ แถวที่3 เราก็จะถักโซ่1ค่ะ พลิกกลับงานนะคะ แล้วเราก็จะถักลายคอทอนะคะ โดยจะถักที่ตัวเลื่อนห่วงของแถวที่แล้ว ก็คือ พอมองจากฝั่งนี้ไหมพรม2เส้นตรงนี้นะคะ เราจะไม่แทงเข็มลงตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะแทงเข็มลงตรงไหมพรมที่เป็นรูปตัววีด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นของเลื่อนห่วงของแถวที่แล้วค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นแล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็มก็จะได้ X หรือว่าคอทอนะคะ แทงเข็มไปที่ไหม2เส้นของตัวเลื่อนห่วงด้านหลังค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็ม เราก็จะถักแบบนี้ตลอดทั้งแถวค่ะ โดยไหมพรมที่เป็นรูปตัว V ด้านหน้ามันจะเป็นเส้นไหมของ X ของแถวที่แล้วนะคะ พอเราถักออกมาแล้วก็จะเหลือลูกโซ่อยู่ด้านหน้าค่ะ ทำไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ ถัก X ลงที่เลื่อนห่วงของแถวที่แล้ว หลักสุดท้ายค่ะ หลักนี้อาจจะแทงยากนิดนึงนะคะ แถวที่ 4 ก็พลิกกลับงานค่ะ แล้วเราก็จะถักเลื่อนห่วงลงในทุกหลัก ด้วยการแทงเข็มใต้ไหม2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ แทงเข็มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมผ่านทั้งหมดนะคะ แพทเทิร์นก็จะมีแค่2แถวทำสลับกันค่ะ ระหว่างการถักลาย X ลงที่เลื่อนห่วงของแถวก่อนหน้า แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็จะถักเลื่อนห่วงลงในทุกหลักค่ะ แถวที่ 5 ก็ถักโซ่1นะคะ พลิกกลับงาน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คือถัก X ลงในเลื่อนห่วงของแถวที่แล้วนะคะ คือแทงเข็มใต้ไหม2เส้นที่เป็นรูปตัว V ด้านหลังค่ะ ถัก X นะคะ ลงในตัวเลื่อนห่วงถัดไปค่ะ แทงเข็มใต้ไหม2เส้น สำหรับจำนวนแถวที่ถักนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความยาวรอบหมวกที่เราต้องการค่ะ โดยหมวกใบนี้เป็นหมวกสำหรับผู้ใหญ่ไซส์ S ความยาวรอบหมวกที่แนะนำนะคะ ตามตารางนี้ก็จะเท่ากับ 21 นิ้ว ดังนั้น B ก็จะถักไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวเท่ากับ 21 นิ้วค่ะ หลังจากที่ถักจนได้ความยาวของหมวกตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเย็บด้านข้างติดกันค่ะโดยจะเหลือไหมไว้ค่อนข้างยาวเพื่อที่จะเย็บทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนของหมวกค่ะ ก่อนอื่นก็ดึงห่วงให้ยาวนะคะ แล้วก็เอาปลายไหมใส่เข้าไปในห่วง แล้วก็ดึงไหมค่ะ เพื่อให้เกิดตัวปมไหม จากนั้นเราก็จะเริ่มเย็บนะคะ โดยเราจะใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ เริ่มด้วยการแทงเข็มนะคะที่ตัวโซ่ฐานนะคะ หลักโซ่แรกค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะแทงเข็มที่ด้านหลังของ X ถัดไปค่ะ โดยบีจะแทงใต้ตรงไหมพรม2เส้นนะคะ ใต้ห่วง2เส้นที่เป็นรูปตัว V ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็แทงเข็มที่โซ่ถัดไปค่ะ แล้วก็แทงเข็มที่ด้านหลังของ X ถัดไปค่ะ ก็จะเย็บแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวนะคะ ก็จะเย็บแบบนี้ไปตลอดทั้งความยาวค่ะ หลังจากที่เย็บริมทั้งสองข้างติดกันแล้วนะคะ ตัวตะเข็บก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเย็บย้ำตรงส่วนปลายนะคะ เพื่อให้แน่นค่ะ จากนั้นเราก็จะเย็บปิดตรงด้านบนนะคะ ก็คือบีจะแทงเข็มข้ามไป2โซ่ตรงนี้นะคะ 2แถวที่เป็นโซ่ตรงนี้ แทงเข็มขึ้นลงไปตลอดทั้งความยาวเลยค่ะ ก็มาถึงตรงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วก็รูดตัวไหมค่ะ เพื่อให้ช่องข้างบนนะคะ มันเล็กลงค่ะ แล้วเราก็จะเย็บปิดช่องตรงนี้ค่ะ ด้วยการแทงเข็มไปฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็เอาเข็มใส่เข้าไปในห่วงค่ะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันนี้นะคะ จนรูมันปิดสนิทค่ะ หลังจากที่เย็บปิดช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แทงเข็มเข้าไปด้านในตัวหมวกค่ะ เพื่อที่จะเก็บปลายไหมค่ะ พลิกตัวหมวกนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บปลายไหมค่ะ วิธีเก็บนะคะ เก็บปลายไหมก็ไม่ยากค่ะ เราจะแทงเข็มเข้าไปในตัวหมวกเลยค่ะ แล้วก็แทงกลับนะคะ โดยข้ามไป1เส้นค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ตัวไหมหลุดกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ส่วนด้านบนของหมวกนะคะ เราอาจจะตกแต่งด้วยปอมปอมเพื่อเพิ่มความน่ารักของชิ้นงานขึ้นนะคะ โดยลิงก์ของวิธีการทำปอมปอมหรือว่าลูกฟูสามารถดูได้ที่เพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ลายถักนี้เป็นลายถักที่แน่นแล้วก็หนานะคะ งานที่ได้จึงกันความหนาวเย็นได้ดีค่ะ และด้วยความเรียบง่ายของลายถัก หมวกใบนี้จึงเหมาะสำหรับทั้งหญิงและชาย เด็กและผู้ใหญ่ หรือจะถักถวายพระสงฆ์ก็ได้ค่ะ